ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้กับวัน วันพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะวันพฤหัสที่แปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนากับเซียนหนองคายนะครับเนาะ ครับก็เริ่มเริ่มมีส่งมาแล้วนะครับ ครับก่อนจะไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะเมื่อคืนวันพุธที่เจ็ดกุมภาพันธ์หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองสามแปด สามหกแปด ครับส่วนเลขล่างก็ออกแปดสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากะ เข้าแตะเลขวิ่งนะพี่น้อง ครับ ถือว่าหลักนี้ยังยังแม่นอยู่นะพี่น้องเนาะ หก มันออกหกแปดนะครับแต่ว่าหลักเก้าศูนย์หนึ่งนี่หลุด นะครับ เอาถาเบิ่งเลขวิ่งเลขเลียนน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับเซียนหนองคายนะครับ เบิ่งน้ำกันพี่น้อง วันศุกร์ที่เก้า ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ครับบนล่าง บนล่างวิ่งลูด หกกับเจ็ดนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เพิ่นสีนั่นให้มาเลยพี่น้องบัดนี้ หกกับเจ็ด ก็สิมีหก หกศูนย์ หกสาม หกห้านะครับ ครับหลักเจ็ดพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามนะครับ ครับหกหางคือเก่าพี่น้อง วันนี้มีตกกันกันเบิ้ลนะครับ หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปดนะครับ กันเบิ้ลสามหางพี่น้อง หกศูนย์ หกห้านะครับ ครับเป็นหนึ่งในมากทีเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัว กันเบิ้ลกันเป่ากับเบิ้งไว้เด้อพี่น้องเด้อวันศุกร์นี่เคยเป่าเนาะครับเนาะ ครับวันศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ขับบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ด ครับจับคู่นะครับเนาะหกศูนย์หกสามหกห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม ครับส่วนกันเบิ้ลกับหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกเด้องวดนี้ ครับเขาตะเลขวิ่งบ่ไหวนี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับขาจับคู่คอยเขาปังๆนำ นะครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม